สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับนักวิชาการไม่อยากให้แนะนำว่าอาวุโสนะครับแต่อาวุโสจริงๆในทางวิชาการครับเจ้าของผลงานเล่มนี้ครับที่ไม่ค่อยมีใครอยากตีพิมพ์ให้ชื่อว่าราชประชาสมาสัยเป็นคำตอบสุดท้ายอาจารย์ปราโมทย์ นาครทรรพอาจารย์กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ทำไมหนังสือเล่มนี้ไม่ค่อยมีใครอยากจะพิมพ์ให้ครับอาจารย์
อาจจะไม่จริงและอาจจะจริงที่เขียนไปอย่างนี้เพราะว่า ข้อที่หนึ่งเคยมีคนรับอาสาไปพิมพ์แล้วแล้วก็หายไป
ครับ
ข้อที่สองหลังจากที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายสิบปีตั้งแต่ก่อนทักษิณตกกระป๋องอีก ก็ไปบอกว่าเออรวบรวมเป็นเล่มสักทีสิเขาก็บอกครับครับแล้วเขาก็ไม่เห็นพิมพ์
ครับ
คนก็เลยเข้าใจผิด นะครับรวมทั้งคนที่น่าจะเข้าใจถูก คือประธานองคมนตรี ก็ยังเข้าใจว่าเรื่องพระราชประชาสมาสัยเนี่ย คือเรื่องคืนพระราชอำนาจให้ในหลวง
ครับ
หรือขอนายกพระราชทานหรือมาตราเจ็ดซึ่งมันไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ครับอาจารย์ตกลงมันต่างกันยังไงฮะ
ถ้าถ้ามัน โอ้มันต่างเถอะ
ครับ
ราชประชาสมาสัยนี่ต้องเข้าใจซะก่อนว่า เอ่อเป็นของไทยแท้ แล้วเป็นของที่ประดิษฐ์ขึ้นมาโดย ในหลวงของเรานี่แหละ ซึ่งท่านเป็นคนให้คำนิยามคำว่าราชประชาสมาสัย แปลว่าพระเจ้าแผ่นดินกับประชาชนพึ่งซึ่งกันและกัน ตอนที่ประชาชนพึ่งตัวเองไม่ได้ พระเจ้าแผ่นดินท่านก็ให้พึ่งซะก่อน ในเรื่องเรื่องหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เมื่อท่านคิดคำนี้ขึ้นมาขอประทานโทษทรงคิดคำนี้ขึ้นมา
ครับ
คำว่าราชประชาสมาสัยก็สมัยนั้นคนไทยเป็นโรคเรื้อนมาก ก็งบประมาณของรัฐบาลก็ไม่พอ ท่านก็ รวบรวมเอารายได้ หนังที่เสด็จประพาส ต่างประเทศ ที่สมัยนั้นหนังของในหลวงเนี่ยก็ทีวีก็มีบ้างไม่มีบ้างมีก็คง น้อยก็ไปฉายตามศาลาเฉลิมกรุงบ้างอะไรบ้างได้เงินสามแสนสี่แสนท่านก็ยกให้ตั้งมูลนิธิประชาสมาสัย แล้ววันที่ ท่านตั้งเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง หลังจากนั้นมาเนี่ย โรคที่โรคเราคิดว่ารักษาไม่หายคือโรคเรื้อนเนี่ย ก็รักษาหายในเมืองไทยเนี่ยมีคนเป็นเรื้อน ไม่ถึงสามร้อยคนหรอก
ครับ
แต่คนเป็นโรคเรื้อนการเมืองนี่เต็มสภาไปหมดทุกยุคทุกสมัย
ฮะ ครับ
จนกระทั่งสมัย ตั้งแต่ทักษิณมาจนถึงสมัครถึงสมชายถึงอภิสิทธิ์เนี่ยสสทุกพรรคซึ่งอาจจะมีคนดีไม่น้อยนะแต่รวมกันทั้งสภาแล้วเนี่ยผมให้ชื่อใหม่เหมือนกันหมดว่าสภาจกกระเปรต
ครับ
นะคือทำหน้าที่เหมือนเปรตไม่เหมือนสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะ
อาจารย์แล้วราชประชาสมาสัยจะเข้ามารักษายังไงฮะ
ก็เลย ทีนี้ อ้าวราชประชาธรรมสัยรักษาโรคเรื้อน
ครับ
ของคนได้ก็อาจจะรักษาโรคเรื้อนทางการเมืองได้เพราะว่ามันสอดคล้องกับอุปทานและนิสัยของคนไทย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เขียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง บอกว่าเสนอทางสายกลาง แก้ไขความล้มลุกคลุกคลานของการเมืองไทย โดย ให้ ในหลวง นะ มีพระราชอำนาจ ในการเมืองไทยมากกว่าเดิมสักนิด
ครับ
แล้วก็ให้ประชาชนไทย มีอำนาจมีส่วนร่วมในการเมืองไทยเนี่ยมากกว่าประชาธิปไตยแบบไทยอีกสักนิด
ครับ
นี่คือคำพูดของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ซึ่งผมเห็นด้วยส่วนหนึ่งและไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
ผมเห็นด้วยในส่วนที่ว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บอกในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเนี่ยในหลวงกับประชาชนเนี่ย ได้เกื้อกูลและพึ่งพาอาศัยกันมาโดยตลอดนี่ผมเห็นด้วย ส่วนเรื่องการที่จะให้ในหลวงมีอำนาจในอำนาจประชาธิปไตยมากกว่าธรรมดาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยซึ่งไม่จำเป็นเลยราชประชาสมาสัยในหลวงไม่จำเป็นจะต้อง มีอำนาจ มากกว่าธรรมดา
ครับ
แต่ว่าในหลวงก็มีอำนาจธรรมดาในฐานะที่เป็นในหลวง ตามคันลองของประชาธิปไตยที่เราอ้างว่าเราไปลอกเข้ามาคือประเทศอังกฤษและมีตามแบบของเราซึ่งมีโบราณราชนิติประเพณีมานะครับอันนั้นไม่ใช่สาระสาระก็คือว่าราชประชาสมาสัยเนี่ยคือการเมืองที่พระเจ้าแผ่นดินกับประชาชนต่างก็มีส่วนร่วมในทางที่เกื้อกูลด้วยกันเกื้อกูลกันเองนะครับ
ครับแล้วราชประชาสมาสัยจะเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในปัจจุบันได้อย่างไรฮะอาจารย์
โอ้ง่ายมากง่ายกว่าอย่างผมคิดว่าเป็นอย่างเดียวที่จะทำได้ไม่ต้องรอให้คนฆ่ากันตายซะก่อน
ครับ ครับ
ไม่ต้องรอให้ปฏิวัติอีกนะครับเพราะว่าผมได้พูดไว้นานทีเดียวแล้วแหละตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาก่อนที่จะฆ่ากันทุกครั้งเนี่ย ผมบอกว่าถ้ารู้จักพึ่งในหลวงปวงชนและกองทัพ เนี่ย ก็จะสามารถกำจัด การฆ่าฟันกันการแข่งแย่งกันโดยไม่เข้าใจกันคือให้ทั้งสถาบันเนี่ย นะครับ ทุกสถาบันที่ว่าเนี่ย นำจุดแข็งของแต่ละสถาบันเอามาร่วมกันในการแก้ไขปัญหานะครับเราก็ยกตัวอย่างราชประชาสมัยใสของอังกฤษก็แล้วกัน แล้วผมก็เขียนถึงนายก
ครับ
อภิสิทธิ์ในนี้แหละ
ฮะ
หลังจากที่บอกนายกสุจินดาก็แล้วบอกนายกไหนๆก็แล้วพวกนี้ก็บอกโอ้อย่าอย่าอย่าไปเอาท่านมายุ่งการเมืองอย่าไปไม่ใช่ให้ท่านมายุ่งการเมือง แต่เราอย่าไปขโมยพระราชอำนาจของท่านมาแล้วก็ต้องพึ่งพระราชอำนาจของท่าน ฟังคำแนะนำของท่าน ผมก็บอกว่าถ้านายกอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นนักเรียนออกซฟอร์ดเนี่ยเข้าใจราชประชาสมาสัยนะ ก็ปฏิรูปไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ความเข้าใจราชประชาสมาสัยก็ต้องเข้าใจว่าในหลวงกับปวงชนต้องพึ่งซึ่งกันและกันนะ
ครับ
ซึ่งอังกฤษเขาทำนายกเขาเป็นตัวแทนของปวงชนเลือกตั้งเข้ามาใช่ไหม แล้วก็ทุกๆวันอังคารเขาต้องไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินของเขานะครับ ที่แรกแบลเองก็เบื่อนะโอ้โหจะเสียเวลา
ครับ
หลังจากไปแล้วห้าหนบอกเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้หรือแท้ที่ถูกพระเจ้าแผ่นดินคนนี้ราวกับจับชีพจรของเมืองติดไว้
ครับ
ถามอะไรรู้เรื่องหมด ก็เลยขาดไม่ได้ที่จะไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินกับนายกรัฐมนตรีก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ท่านก็ทรงใช้พระราชอำนาจของท่านในทางแนะนำตักเตือนให้กำลังใจ ซึ่งในหลวงของเราก็ ทรงนิพนธ์ไว้ทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่าเป็นหน้าที่ของในหลวงนะที่มีพระราชอำนาจถ้าเห็นว่าบ้านเมืองเดือดร้อนมาขอคำแนะนำก็จะต้องให้
ครับ
หรือรู้ว่าบ้านเมืองเดือดร้อนไม่ขอก็มีหน้าที่ที่จะต้องให้แต่นี่ของเราไม่ฟังพระเจ้าแผ่นดินน่ะ ผมบอกว่าถ้านายกเข้าใจ พระราชอำนาจของในหลวงแล้วไปเฝ้านั่นคือราชประชาสมาสัยครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
นอกจากนั้นก็สร้างกลไก ของการปกครองของอำนาจอธิปไตยไม่ว่าจะทางศาล ทางฝ่ายบริหารและทางนิติบัญญัตินะครับให้ราษฎรมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง มีส่วนร่วมมากกว่า เลือกตั้งหนหนึ่งก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้วแล้วหลังจากนั้นก็แล้วเลย นะครับการทำลายราชประชาสมาสัยโดยไม่ยอมให้ประชาชนมีส่วนร่วมเลยเนี่ย รัฐบาลนอมินีของทักษิณเนี่ยได้ที่หนึ่งเป็นแชมป์
ครับ
คือเป็นรัฐบาล มีเสียงข้างมากในสภานะครับ ไม่ออกกฎหมายเลยแม้แต่ฉบับเดียวค
ครับ
ุณพิโยทราบไหมรัฐบาลใคร
ฮะ รัฐบาลใครครับอาจารย์
ผมถามคุณไง
ผมไม่ทราบหรอกครับผมถามอาจารย์กลับนี่แหละครับ
รัฐบาลสมัคร
กลับ
ไม่ออกกฎหมายเลยแม้แต่ฉบับเดียว
กลับ
อ่ะได้เป็นแชมป์แหละทีนี้รองแชมป์ก็คือน้องเขยของนายกเป็นรัฐบาลออกกฎหมายฉบับเดียว
กลับ
เนี่ยทำลายอำนาจประชาธิปไตยแล้วทำลายการมีส่วนร่วม
โดนประท้วงอยู่จะออกกฎหมายยังไงฮะอาจารย์ที่ทำงานยังเข้าไปไม่ได้เลยฮะตอนนั้นน่ะ
ของประชาชน ก็นั่นสิก็นั่นสิก็นั่นสิถึงถึงถึงเข้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นข้ออ้าง
ครับ
ไม่เป็นข้ออ้างนะก็
ทำเนียบโดนเขาล้อมอยู่สภาก็ไปไม่ได้
ก็อ่า ก็ ก็เห็นใจเห็นใจเพราะว่าประชาชนเขาไม่ได้มีส่วนร่วม
ครับ
ไม่ได้มีส่วนวิจารณ์ไม่ได้ส่วนมีส่วนคัดค้าน
ครับ
เขาก็ใช้สิทธิ์ของการเป็นประชาธิปไตยของเขาเพื่อจะเรียกร้องทีนี้รัฐบาลก็ต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะทำงานกับประชาชนในการที่จะปัดเป่าเรื่อง
ครับ
วิกฤตที่เกิดขึ้นแต่มันไม่เป็นเหตุที่ว่าจะออกกฎหมายไม่ได้ คุณจะไปประชุมที่ดอนเมืองที่ไหนก็เรื่องของคุณหรือคุณจะออกกฎหมายอะไรก็ออกต้องออกได้ไม่ใช่ออกไม่ได้รัฐบาลสมัครเนี่ยไม่ได้โดนรุมล้อมอยู่ตลอด
ครับ
ใช่ไหมหรือแม้แต่ตอนที่เขาไม่ล้อมแล้วเนี่ย คุณมีหน้าที่ถ้าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดมีหน้าที่ตั้ง หัวหน้าฝ่ายค้านคุณก็ไม่ตั้งอะไรเหล่านี้
ครับ
ก็คือการไม่ทำหน้าที่นั่นเองแหละการไม่ทำหน้าที่
ครับอาจารย์ทีนี้ผมกลับมาที่ราชประชาสมาสัยก็โดยธรรมเนียมปกติแล้วนายกรัฐมนตรีของไทยก็เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่ไม่ได้เข้าเฝ้า
อันนี้
แล้วราชประชาสมาสัยหายไปตอนไหนฮะ
ต้อง ต้องต้องเข้าใจว่าการเข้าเฝ้าเนี่ย
ครับ
ต้องเข้าเฝ้าประจำมีหมายกำหนดแล้วก็ต้องไม่ไปคุยโม้ไม่ต้องเอาออกไปโฆษณาเป็นเรื่องที่จะ
ครับ
หมายความว่ากราบบังคมทูลขอให้ท่าน พระองค์ท่านช่วยทำการบ้าน นะครับ ช่วยแก้ปัญหาช่วยให้คำแนะนำ ซึ่งอังกฤษเขาเนี่ยเอาจากคำที่ในหลวงท่านทรงมีพระราชดำรัสไว้เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วไม่ใช่หรือว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษนะเขาต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินเขาเป็นประจำ เพื่อจะให้ท่านได้ แนะนำตักเตือนและให้กำลังใจ
ครับ
ต้องเป็นประจำ ผมก็แนะนำคุณอภิสิทธิ์ว่าคุณอภิสิทธิ์ เป็นนายกแล้วเนี่ยเข้าไปเฝ้าท่านเป็นประจำกราบบังคมทูลว่าเดือนหนึ่งหนหนึ่ง หรือสองอาทิตย์หนหนึ่งหรือเดือนละหรือทุกอาทิตย์ก็สุดแท้แต่ท่านเพราะว่าท่านไม่ทรงพระสำราญไม่ไม่สบายก็สุดแท้แต่ท่านแต่ต้องทำเป็นประจำแล้วไม่ต้องเอาไปโฆษณา นายกอังกฤษเขาไม่ได้เอาไปโฆษณาเลย
ครับ
ไอ้ของเราเนี่ย เอาในหลวงมาเป็นเครื่องโฆษณาเพื่อให้คนเดาเอาว่าท่านโปรดเป็นพิเศษดูซินั่งตรงนี้สวยดูซิไม่ใช่ ในทำนองเดียวกันกับที่เอาท่านไปฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้เอาท่านเนี่ยมันเป็นผิดอันนี้ไม่ใช่ราชประชาสมาสัยราชประชาสมาสัยก็คือการมีส่วนร่วมร่วมกันพึ่งพาอาศัยกันระหว่างในหลวงกับประชาชนดังคำที่ท่านให้นิยามไว้นะครับโครงการในพระราชดำริเนี่ยราชประชาสมาสัยแน่ๆแน่ๆ
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าจะให้เป็นราชประชาสมาสัย ในเวลาปกติที่ ที่ที่ ที่สุดยอดแล้วนะครับก็แท้ที่จริงเนี่ย เราควรจะมีรัฐมนตรี สักคนหนึ่ง ประจำราชสำนัก
ครับ
นะครับ
ทำหน้าที่อะไรฮะอาจารย์
ซึ่ง ทำทำหน้าที่เหมือนของอังกฤษที่เขาประจำราชสำนักอ่ะของไทยเนี่ยบวกของไทยเข้าไปด้วย
ครับ ฮะ
เพราะในหลวงของเราเนี่ยเป็นที่ทรงทราบเป็นที่ทราบว่าทรงเป็นบิดาของเศรษฐกิจพอเพียงมีโครงการในพระราชดำริหลายอย่างนะครับก็บวกหน้าที่พัฒนาเข้าไปด้วยนะครับไม่ใช่ราชประชาสมาสัยแบบ ทำงานให้ในหลวงไปโกงไปเอาเสื้อมาขายก็โกงไปอะไรแบบนั้นก็จะทำหน้าที่อันนี้ได้ประสานงานกับครม.ได้ในในฐานะที่เป็นตัวแทนของราชสำนักอะไรแบบนี้นี่ก็เป็นราชประชาสมาสัยอย่างหนึ่งเป็นประจำ
ครับ
นี่นี่นี่ไม่พูดถึงในเวลาที่มีวิกฤตนะ
ครับ